มาแล้วนะคะ รายชื่อผู้มีสิทธิ์ลุ้นกระเป๋าฟรี 3 รางวัลสำหรับเดือนพฤษภาคม ตามที่ได้โชว์สิทธิ์ของผู้ที่มีสิทธิ์อยู่ใน รูปที่เพิ่งโพสต์ไปนะคะ ตอนนี้เราก็ ตัดกระดาษมาได้ชื่อผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด แล้วก็จะทำการใส่กระเป๋านะคะ โอเค รับรองค่ะไม่มีชื่อไหนตกหล่นแน่นอน จากนั้นเราก็จะทำการเขย่านะคะ กวนๆนิดนึง เอาละค่ะ สำหรับใบแรกนะคะ สีเขียวที่เป็นรูปฟุตบอลนะคะ ผู้โชคดีก็คือคุณ โอเคนะคะ ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ หนึ่งใบ คุณลามาริลานะคะ เดี๋ยวทางร้านจะติดต่อกลับไปนะคะ ส่วนใบที่สองเป็นสีครีมนะคะ สีครีม ได้มาแล้วค่ะ ผู้โชคดีเป็นคุณ พัชยานีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ส่วนคนที่3นะคะ เป็นสีเขียววินเทจผสมสีน้ำตาลนะคะ ผู้โชคดีคนสุดท้ายของประจำเดือนพฤษภาคม คือคุณ กอบแก้วค่ะ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง3คนด้วยนะคะ และทางร้านจะติดต่อกลับไปค่ะ ขอบคุณค่ะ